โอ้โห บ่อใหม่ของทีมงานครับ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ชาว YouTube ครับ วันนี้ครับ โอ้โห มันลงได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูด้านล่างครับ FC มีปลาไหลไหม เดี๋ยว stop คลิปไว้ก่อนนะ <laughs> มา ลงมาด้านล่างนะครับ โอ้ทำไมเป็นนี้อ่ะ
ทำไมมันไม่แห้งง่ายวะเนาะ
นี่
แต่ไม่แน่หรอกเป็นแค่ตรงนี้
ดูครับเจาะไปน้ำออกเต็มเลย
โอ้กะทิเลยครับโอ้
เฮ้ยเป็นคนกะทิเลย อือหือ อะไรร้องอ่ะ
อ้วเลยอ่ะ
อะไรร้อง ปลาไหลบ่ ถูกปลาไหลแล้วมั้งนี่
ปลาไหลร้องเหรอ
เสียงปลาไหลร้อง ออกเลยน้อง
โอ้ยดิน
โอ้
หายไม่ได้หรอกพี่
เออ
กะทิปกบนดินเหนียวลงล่าง
ได้จะรู้ปรากฏตา ตัด ก็น้ำมันเนาะ
โอ้ยดินแบบนี้ไม่ได้หรอก
เหนียว เหนียว
เดี๋ยวดูก่อน
อย่าได้หลงกลลงมานะ
ไม่เดี๋ยวดูก่อนจะไม่ต้องทำหรอกเพราะว่า
จันก๊อฟ
ถ้าเมียบ้านโจ้ด้วยแบบได้ เราจองมาคนกี้ก็มันรู้อย่างกี้นะเมียบ้านโจ้
ไปโอ้ไม่ได้หรอก
โอ้ยดูดิน
ตอนเดียว
ไปเอา ผลไม้มา กะทิครับ
ใส่ลวกบ้านđấyใส่ได้ลวกบ้าน
ได้กี่เพลงเดี๋ยวนะ แล้วเราจะถอย
โปะครั้งนี้
พวกหลังไม่โปรโค
เพราะคลังหมายถึงว่า
แน่นอน
น่าจะแห้ง
ฮะ เดี๋ยวต้องได้เคลียร์ไอ้
ลองจ้องมือเธอตระตุ้นหน้าบ้าน
ดูนะ
ดินแบบนี้ครับมันขายไม่ได้
แล้วก็ว่างเลยอาจจะ ดินโคลนลง
บ่อใหม่ครับเป็นบ่อเก่าครับแต่ขยายให้มันลึกนะครับแต่ ต้องการดินแบบดีๆครับแต่เจาะไปก็เป็นกะทิเลยพี่น้องงานเข้าเลย ได้ยินเสียงปลาไหลนะได้ยินเสียงกรับหนึ่งอ่ะเรารู้ปลาไหลอ่ะ เอาไปโคดึงไหม
ว่าเหมือนเดิม100 1,000 บาท
น่าจะเป็นทั้งผืนเลยมั้งนี่ ตรงนี้ล่ะ ดุ่มๆนี่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
พี่เมมตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะมั้ง เนี่ยโนนๆเนี่ย นี่สะเทือนไป ทั้งกระบมเลยอ่ะ ย้ายรถมาตั้งไกลครับ ผลสุดท้าย จ่อไปมีแต่กะทิเลย อย่าหลงกลนั้นลงมา <laughs> จานก๊อฟ ลงมาเข้าเลยดิ ต้องเจาะดูให้รอบๆครับ เออเอาจริงอะจานก๊อฟอย่าเสี่ยงดูมะ จิ้มดูก่อน จานอย่า
เดี๋ยวเขางับเด้อไปอยู่ใกล้ๆเขาน่ะ โอ้เป็นก้อนเลยครับอุ้ยสวยสวยดิสวย
มันจะเหนียวหน่อยนะ เขาเพิ่งสูบน้ำออกเพิ่งปล่อยไว้ไม่นานเองเนี่ยดูทรงนี่ สงสัยเขาเพิ่งปล่อยไว้นี่ เพิ่งปล่อยให้มันตากแดดนี่ไหมแม่นบอก
ยังเปียกอยู่เลย
เออ แข็งอยู่ตรง
เป็นยังไงวะเดี๋ยวแข็งเดี๋ยวอ่อน
เออ เนาะ จานกอบอย่าเสี่ยง ใจเย็น เออ เจือก
จับปลาไหลนะ
โอ้เสียงปลาไหลร้องเมื่อกี้ โอ้เป็นตมเลยว่ะ
แล้ว เดี๋ยว
เอาไปดู
เอาไงเฮ้ยหาปลาไหลตรงนี้หน่อยดิ ดูปลาไหลมาแล้ว
ย้ายรถเพื่อมาเอาปลาไหลนะ เกิน มีไหมอ่ะ
มีไหมปลาไหลอ่ะ
โอ้โห มันแห้งมันยังไม่ค่อยแห้งเลยครับ
เงียบเลยนะ
มันมีรองออกอยู่เลยเมื่อกี้
ปลาไหลอะไรออก
เออ อ้าวจริงเหรอ
เย้
เวลาเราแทงโดนตัวมันจะดังวู้เลยเด้
บอก
เออเวลาเขาแทงเนี่ย
โอ้ยอันนี้ ที่โคนนิดเดียว มีนิดดอก มีเม็ดเหมือนกันนี่ไปรถไป
หาปลาไหลก่อน
เออไปหาปลาไหลเลยดิ
ไม่มี
จะให้วัยรุ่นหาปลาไหลเลยครับ
งานเข้าแล้วย้ายรถมาฟรีเลยรอบนี้ มาไกลด้วยป่าตุง
โอ้โชว์กระจูเลย
เฮ้ยมีดอกปลาไหลไม่ต้องลง
น่ะเสียงปลาไหลร้องไหม
ยี่เสียงปลาไหลโรง ใส่อยู่ใส่มันห่องยัง เกิดมายังไม่เคยเห็นปลาไหลห่อง
เอาเวลาเขาไปหาเองไม่สังเกตเหรอ
ไปไหนได้ไหมเนี่ย
มันจะได้ไรนี่
เดี๋ยวเราค่อยมาทำไปบ่อนู่นเลย
ไปครับ มันจะไม่ได้ครับ
งานเข้า ย้ายรถมาฟรีเลย
ได้รถ ด่วนเลย
ด่วนอีกแล้ว
ไม่รู้อ่ะไม่รู้จะว่าได้ไหม
ไปได้บ้าง ไปเซ็นนอก
อ๋อหรือ
ย้ายด่วนครับกลับ โอ้โอ้โอ้ ไหวปะ
ครับไปรุ่นยกสายไฟด้วยนะ
เสียน้ำมันฟรีเลย
ไม่มันต้องการลงทุนมีความเสี่ยง
นี่แหละเขาเรียกว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยง เสี่ยงจริงครับ
ใช่ เราไม่รู้ว่าข้างล่างเป็นยังไง
ไม่ ผม ว่าเขาเพิ่งสูบออกนี้ได้นะไม่กี่เดือนแล้วนี่ เนาะ ถ้าทิ้งไว้เป็นปีมันเป็นตกตะเก็ดแล้ว เนี่ย ย้ายด่วนครับ
เฮ้ยขับรถออกให้หน่อย
เสียดายเด้ ย้ายด่วนครับ ย้ายด่วนย้ายด่วน นี่แหละเขาบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงครับ เดี๋ยวเราพามาดูรถยกล้อกัน จะถึงเวลาเช็คช่วงล่างแล้ว ขอเช็คช่วงล่างหน่อยนะ ขอเช็คช่วงล่างหน่อย เจือ โอ้ยไม่ติดต้นไม้เหรออาจารย์ก๊อฟ เบรกเบรกเบรก ฮะ ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ โคตร ตรงอะ มันยังไม่แห้งเลย มันยังไม่แห้งเลย ขุดไปมีแต่สมองนั่นเลย ฮะ ไปในบ้านมั้ง ไปโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม